กระแสการจิ้น LISA กับ JungKook มาจากไหน ทำไมถึงมีกระแสนี้ขึ้นมา กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะ เข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ ใครมีคลิปหรือมีรูปที่เป็นโมเมนต์ real ๆบ้างหรือไม่ อยากเห็น ส่วนตัวเราจิ้นจินยองกับจีซู เพราะโมเมนต์เยอะมาก เห็นแต่แฟนอินเตอร์จิ้น งงว่า JungKook กับ LISA มีโมเมนต์กันเมื่อไหร่ หรือตกข่าวไป ไปดูกันด้านฝั่งความคิดเห็นเลยละกันนะครับผม ความเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่า ไม่มีโมเมนต์อะไรทั้งนั้น จิ้นมันใช้แค่จินตนาการ มีแค่ fancam reaction JungKook เวลาแบ็คพิงขึ้นแสดง JungKook นางใส่เต็มทุกวงนะ เอาจริง ไม่ใช่แค่แบ็คพิงส่วนอื่นๆก็เดินเฉียดกันเสี้ยวหนึ่งที่หันเหมือนองศาอาจจะมองก็คือมีให้จิ้น และส่วนตัวเราว่าเป็นเพราะมันน่าจิ้นมั้ง แบบนึกภาพแล้วเคมีมันเข้ากัน เป็นมักเน่ปีศาจเต้นเก่งร้องได้แรปดี charisma แรงแล้วอีกอย่างแฟนอินเตอร์ที่เชียร์ส่วนใหญ่ก็จะแฟนคลับทั้งสองคนด้วย แต่จิ้นคือจิ้นนั่นแหละ เคยคุยด้วยกันไหม ไม่น่าจะเคยนะ อันนี้เดาเอา ความเห็นที่2นะครับผม real ๆคงไม่มี เพราะแค่เดินผ่านๆกันตามงาน มองหน้ากันแค่เฉียดฉิวแค่นั้น ส่วนใหญ่ก็เป็นแฟนคลับฝั่งอินเตอร์จับ ship นั่นแหละ ที่เราเห็นบ่อยๆก็ลิสกุ๊กแทลิสทำ fan-made ขึ้นมากันทั้งนั้น มันก็จะมีโมเมนต์ real ตามงาน และให้สายจิ้นมโนไปเอง แต่เราก็ชอบนะ อยากให้ร่วมงานกันสักครั้ง ความเห็นที่3นะครับผม ไม่เห็นจะมีโมเมนต์อะไรกันเลยสำหรับ2คนนี้แบ็คพิงกับ BTS เอา real จริงๆ ไม่จิ้น ก็มีจีซูตอนที่เป็น MC อินกิก็มีเจอหนุ่มๆบ้าง กับตอนที่เป็น MC ร่วมกับ V ในงาน SF แต่ก็เป็นการทำงานร่วมกันปกติ ไม่มีโมเมนต์แปลกอะไร ส่วน react หนุ่มๆวงนี้ก็เต็มที่กับทุกวงอยู่แล้ว แต่ที่จะมีชัดๆว่าชื่นชอบจริงๆ ก็ตอนโรเซ่ร้องเพลงในงานกาโย 2016 ดูท่าจะเซอร์ไพรส์กับเสียงที่มีเอกลักษณ์ของน้องแชงเอามาก อันนี้เรายกให้เป็น react ในดวงใจเลย คือดีใจที่มีเพื่อนร่วมวงการเขาชื่นชอบ และสนใจเสียงน้องแชง ส่วนตัวเราไม่จิ้นลูกสาวเรากับหนุ่มคนไหน เราจับจิ้นกันเองในวง <laughs> อีกความเห็นต่อไปนะครับผม คือเรื่องจิ้นเราเข้าใจได้นะ มันมีทุกวงแหละ และหนุ่มๆ BTS ก็สนุกกับเพลงของทุกวงแหละ แต่แปลกใจว่าคู่นี้ทำไมมันเยอะมากขนาดนี้ บางคลิปวิวเยอะเป็นล้านวิว บางทีโมเมนต์ก็ไม่ได้มีอะไรหรอก เดินเฉียดๆก็จิ้นกัน แต่ก็เข้าใจอะไรมโนได้ก็มโนตามภาษา shipper แต่ก็งงตรงที่มันเยอะมาก ถ้ามีโมเมนต์ real ๆเยอะๆหนักๆ จะจิ้นเยอะก็ไม่แปลกนะ แต่นี่โมเมนต์ไม่ได้มีอะไรเลย กระแสมันแรงมากๆ ความเห็นต่อไปนะครับผม คู่นี้เราไม่ค่อยฟิน เพราะงานมโนเยอะเกิน โมเมนต์จริงไม่มี แถมจะโดนดราม่าอีกสำหรับเรา ship คู่บ๊อบบี้ลิสหนักมาก ดิ้นฟินสุด มั่นใจว่าเสี่ยบ๊อบแกต้องแอบชอบสักเล็กน้อย ตามสไตล์แตกเนื้อหนุ่ม แต่ไม่ค่อยได้เจอสาว <laughs> โมเมนต์เยอะสุดไปติ่งได้เลย มันจะเลียวๆหน่อยๆ อีกความเห็นต่อไปนะครับผม เอาตรงๆเรารู้จัก JungKook เพราะถูกเอามาจิ้นกับลิสนี่แหละ เลยมาตาม BTS เพราะอยากรู้ว่าใครคือ JungKook ตอนแรกรู้จักแค่ตัววง ไม่รู้จักหลายคน จนตอนนี้สรุปว่าตกหลุมรักแท้ๆกับชูก้าซะงั้น <laughs> JungKook กับลิสฝั่งอินเตอร์ ship เยอะคู่นี้ ship หนักหน่วงมากจริงๆ เห็นเขาให้เหตุผลว่าเพราะ JungKook เป็น golden มักเน่ส่วนลิสนั้นเป็น royal มักเน่ของวง เขาเห็นว่าเต้นเก่งทั้งคู่ร้องก็ได้แรปก็ได้ละมั้ง เลยจับมาคู่กันเสียเลย <laughs> อีกความเห็นต่อไปนะครับผม เพื่อนๆกันทั้งนั้นแหละแม้คนมองตากันมันไม่เดทกันทุกคนเลยเหรอ เห็นหลายคนบอกทำไมบังทันกับแบ็คพิงค์ถึงเกรงกันตลอดเวลา คือวงมันไม่เคยร่วมงานกัน มันเกรงกันก็ไม่แปลกหรอก อีกความเห็นต่อไปนะครับผม นี่ชอบสองวงนี้นะ แต่ต้นเหตุต้นตออะไรก็ไม่มีอยู่ดี อยู่ดีๆก็จับมา ship จับชอบกันเอง ให้เหตุผลว่าเพราะเข้ากันแค่นั้น พวกโมเมนต์อะไรเนี่ยที่มีเยอะแยะ เพราะส่วนมากคนจับตามอง สังเกตแทบทุกอิริยาบถมันจะมีบ้างก็ไม่แปลกหรอก เล่นสังเกตทุกวินาทีขนาดนั้น มันไม่ได้เกิดจากความชอบกันและกัน หรือมีโมเมนต์นอกเหนือจากนั้นเลย คิดไปเองกันหมด เริ่มจากต้นตอเดียวจนกลายเป็นลุกลามไปเป็นแถบกว้าง นี่ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเรื่อง ship พอชอบสองวงนี้ แต่พอไปดูต้นเหตุแล้วก็แบบจุดๆๆคือไม่มีอะไรเลย โมเมนต์หลังๆมาคือตามสังเกตกันตาจะถลน ถ้าลองไป ship ไอดอลคนอื่นที่ไม่มีอะไรกัน แต่มีบังเอิญหันหน้ามองกันสบตากันอะไรแบบนี้ก็มีเยอะแยะ แต่แค่คนอื่นไม่ได้มา ship กันเท่านั้นเอง อาจเพราะสองวงนี้มีแฟนอินเตอร์ส่วนหนึ่งด้วย บางคนเป็นตุเป็นตะไปแล้ว เห็นคลิปโมเมนต์เยอะๆ เห็นคนอื่น ship ก็เกิดเป็นกระแสขึ้นมาเรื่อยๆ แบบงงๆ ship ไปเถอะตราบใดที่มันไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใคร ก็ไม่มีใครมีปัญหา แต่ปฏิเสธไม่ได้ว่าการ ship อะไรแบบนี้ มันไม่ได้กระทบศิลปินโดยตรง แต่กระทบโดยอ้อม แต่นั่นแหละเราห้ามความคิดใครไม่ได้ อยู่ในแค่พื้นที่ของคุณก็พอ อีกความเห็นต่อไปนะครับผม กลัวอาร์มี่ของน้องกุ๊กจะมาถล่มน้องลิส ถ้าห่วงลิสก็หยุดเถอะ ยิ่งมาตั้งกระทู้ถาม คนที่เขาไม่ชอบ เขาจะยิ่งไม่ชอบ คู่จิ้นมันมีทั้งคนชอบและคนไม่ชอบ ทั้งบิงที่ไม่ชอบกุ๊ก และอาร์มี่ที่ไม่ชอบลิส มีหมดทั้งสองอย่าง ใช่ว่าลิสจะโดนฝ่ายเดียวซะที่ไหน กุ๊กโดนด่าทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรเลย เยอะแยะเต็มไปหมดในทวิต ความเห็นต่อไปนะครับผม ไม่ได้สบตากันนะมันเป็นแค่มุมกล้อง เป็นทั้งบิงและอาร์มี่เห็นน้องทั้งสองคนเหมือนเด็กใสๆด้วยความเอ็นดูมากกว่า น้องนิสัยดีทั้งคู่และนิสัยน่ารัก เหล่านี้ก็ทำให้เราหลงเด็กสองคนนี้มาก จนไม่อยากให้ทั้งคู่โดนจับมาจิ้นกันเอง จนโดนแฟนอีกฝั่งหนึ่งแอนตี้เลย ทั้งๆที่ทั้งคู่วางตัวกับเพศตรงข้ามดีมากๆ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ